สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองราชบุรีบนเขาวังนะครับ เขาวัง นี่ก็จะเป็น ก็จะเป็นตอนเช้าเช้า บรรยากาศยามเช้าหกโมง ที่เมืองราชบุรี นี่ครับ บนเขาวังนะครับ นี่จะเป็นบนเขาวัง น้องหมาก็เห่านะครับตอนนี้ จะมัวมัวหน่อยเนาะ บนเขาวัง เมืองราชบุรี นู้นดูไปในเมืองครับ ก็เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่อยู่บนเขาวัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฟ้าสางที่เมืองราชบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเขาวังเนาะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าฟ้าสาง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้า นี่ครับ สวยงามครับ บรรยากาศสวยงามเลย อยู่บนเขาวัง บนเขาวังเมืองราชบุรี เนาะ ถ้าใครเคยเที่ยวกัน นู้นก็จะเป็นอีกเขาหนึ่ง สูงไป นี่ตอนเช้าๆนะครับคนเนี้ย เราก็มาเที่ยวมาชมบรรยากาศกัน นี่เป็น ไอ้วัดเขาวังนี่จะเป็นของวัดหลวงเหมือนกันนะครับ วรวิหารเขาวังวัด วัดเขาวังวรของเมืองราชบุรี เขาวังนี่จะมีอยู่ที่เพชรบุรีก็มีนะครับ แต่เมืองราชบุรีถ้าคนราชบุรีเขาจะรู้ว่ามีเขาวังเหมือนกัน นี่นะครับ พระอาทิตย์จะออกด้านไหนเนาะนะ พระอาทิตย์ บรรยากาศเขาวังตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็จะขนาดนี้แหละ อากาศเย็นสบาย เช้านี้ น้องหมานี่ก็เห่าจริง นี่แหละครับบรรยากาศเขาวังที่ราชบุรี สวยงาม พระอาทิตย์จะขึ้นทางไหนเนาะ พระอาทิตย์น่าจะขึ้นทางนี้นะครับ นี่เมืองราชบุรี พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาวัง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ สวยสวยมากเลย ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้ว อยู่ที่ราชบุรี พระอาทิตย์สวยๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ